เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับคุณสายเชียร์วงศ์วิโรจน์นะครับเจ้าพ่อโฆษณาเจ้าของประโยคดังนะครับอย่างจนเครียดกินเหล้าซึ่งหลายคนนะครับก็คงยังไม่ทราบนะครับว่าแท้จริงแล้วเจ้าตัวนะครับคือเศรษฐีเจ้าของทะเลน้ำจืดชื่อดังนะครับจังหวัดนครปฐมบนเนื้อที่กว่า 500 ไร่นะครับซึ่งในวันนี้ล่าสุดเราก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปชมความอลังการของทะเลน้ำจืดแห่งนี้ของคุณสายเชียร์กันนะครับบอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่อลังการไม่ธรรมดาเลยจริงๆเรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับต้องบอกเลยนะครับว่าหลายคนคงอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับคุณสายเชียร์วงศ์วิโรจน์นะครับเจ้าพ่อโฆษณาแล้วก็นักแสดงคนดังที่ผ่านมาแล้วทุกบทบาทนะครับซึ่งหนึ่งในโฆษณาที่ทำให้คุณสายเชียร์นะครับเป็นที่รู้จักกันมากๆก็คือโฆษณาของสสสนะครับกับคำพูดฮิตติดหูที่ว่าจนเครียดกินเหล้านะครับแต่เชื่อว่าหลายคนก็คงอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าอีกหนึ่งบทบาทของคุณสายเชียร์นั้นก็คือการเป็นนักลงทุนแล้วก็นักธุรกิจนะครับกับการเป็นเจ้าของสวนน้ำสยามชายหาดทรายขาวหรือว่าทะเลนครปฐมนะครับที่มีพื้นที่มากกว่า 500 ไร่เลยทีเดียว โดยก่อนหน้านี้นะครับคุณสายเชียร์นั้นก็เคยได้ออกมาเปิดใจนะครับว่าการเป็นนักแสดงก็มีหมดอายุตนก็ทำอาชีพนักแสดงจนมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งก็เลยเอาตรงนั้นมาต่อยอดซึ่งการที่ตนมาทำสวนน้ำตรงนี้ได้ก็เพราะว่าน้องที่รู้จักต้องการจัดงานวันเกิดให้ตนในบรรยากาศริมทะเลแต่ว่าตนนั้นไม่อยากไปพัทยาหรือว่าบางแสนเรามีที่ดิน500 ไร่เราก็เลยเกิดไอเดียทำทะเลน้ำจืดใช้การขุดลอกคลองให้น้ำไหลเข้ามาตรงนี้แทน แต่หลังจากที่เปิดก็โดนสถานการณ์โควิดเลยแต่ก็ต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ตอนแรกความตั้งใจของตนไม่ใช่การทำหาดหรือว่าทำทะเลตรงนี้เหมือนตกกระไดพลอยโจรขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้พอทำทะเลก็มาทำร้านอาหารร้านกาแฟร้านสเต็กแล้วก็กลายเป็นพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มด้วยแล้วก็ตั้งใจอยากจะสร้างพูลวิลล่าด้วยอยู่แล้วนั่นเองครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์